Absender คำนี้แปลว่าอะไรนะคะ ใครได้คอมเมนต์ค่ะ วันนี้เราเรียนคำนี้ค่ะคำว่า Absender Absender นะคะ der Absender แปลว่าผู้ส่งนะคะ ส่งจดหมายส่งพัสดุนะคะ เราใช้คำนี้ค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ Der Absender ist Tom นะคะ Der Absender ist Tom ผู้ส่งก็คือทอมนั่นเองนะคะ แถมอีกหนึ่งคำค่ะ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ Die Absender Adresse แปลว่าอะไร ที่อยู่ผู้ส่งนะคะมามันเป็นการรวมกันระหว่าง der Absender กับ die Adresse คำนามภาษาเยอรมันนะคะถ้ารวมกันสองเพศนะคะ เราจะยึดเพศตัวท้ายนะ ถ้าเป็น der Absender คือผู้ส่ง แต่ถ้าเป็น die Absender Adresse คือที่อยู่ผู้ส่งนะคะ ง่ายๆก็จะได้ใช้จริงนะคะ ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่เรียนเยอรมันมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่ลืมหมดแล้วค่ะ แม้ว่ากระทั่งตอนนี้จะอยู่ที่เยอรมันสวีเดนออสเตรียแต่คุณยังแต่งประโยคไม่ถูก เรียนไม่ได้นะคะ เคยเรียนแต่ว่าตอนนี้มาอยู่ต่างประเทศค่ะ ไม่ได้เรียนเลยเลยค่ะทำแต่งานนะคะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วทำให้ภาษาเยอรมันไม่ได้กระดิกเลย ชวนมาเรียนนะคะ เรามีโปรปีใหม่ค่ะ โปรปีใหม่นี่คือโปรที่ สาม ค่ะ เราจะเรียนปูพื้นฐานตั้งแต่ เอ หนึ่ง แล้วก็ เอ สอง นะคะสองนี้นะคะสองคอร์สนี้นะคะ รวมทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงเรียนประมาณ สี่ เดือนค่ะ ปกติ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ปีใหม่แบบนี้เหลือแค่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แถมยังได้ฟรีคอร์สสนทนาหนึ่งคอร์สด้วยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็ทักมาดูตัวอย่างมาดูรีวิวมาคุยกันก่อนนะคะ แอบกระซิบว่ารับแค่ ห้าสิบ ท่านนะคะ